สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มามื้อนี้มาพี่น้องมา อันอันฟ้าวไปเฮ็ดงานแต่เช้ามามาเข้าอันนี่กับหมู่อันหมู่กลุ่มในสวนนำกันค่ะพี่น้องย่างเนื้อย่างไข่กินกันก็กินอิ่มแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วบัดนี้ก็สิเอาให้เบิ่งหมู่เนาะค่ะเนาะอ่ะไปอืมโต๊ะอืมอันละอันละเพิ่นเพิ่นย่างนี่เพิ่นก็ย่าง Hej hej Karina. <laughs> โอ้ jättegod är det. <laughs> เลิกนี่ย่างข้าวโพดไม้ไม้ไม้โอ้ยว่าฟินเออโซ่โซ่โอ้ยแน่ละแด <laughs> แน่ละกำละแดแดละเลิกว่า jättegott อืมพอเลิกพี่พี่น้องฝรั่งเพิ่นเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้เพื่อน ฮัลโหล kompis โอ้ยไม้ <laughs> แฟตไม้เข้ามาค่ะเพื่อนพี่น้องกินฝรั่งเพิ่นก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องย่างเนื้อย่างข้าวโพดอ่าค่ะ มากินนำกันอืมอืมฮัลโหล alla kompis vad jättegott eller <laughs> Jättegott mat <laughs> กินให้อร่อย อร่อย อร่อย vad jättegott โลตา Mycket อร่อย vad jättegott
Ja, det var jättegott. Massa gott.
<laughs> Massa gott.
Mums, mums.
<laughs> โอ้ <laughs> Mycket mycket mat สแวนอร่อยไหมคะ อร่อยมากๆ <laughs> Jättegod <laughs> ค่ะค่ะพี่น้องค่ะมาให้พี่ให้น้องซดนำกันเนาะค่ะเนาะไปไปไปเบิ่งสวนทางนั้นอีกบัดนี้ เออสวนทางนั้นเพิ่นมีหยังโอ้เดี๋ย det kompis det han äter ris också det.
Mycket kött.
โอ้ mycket kött han äter ris samma ไทยอืม <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ริสา äta här. <laughs> โอ้ vad jättegott. เออเดี๋ยวริสา
Ja.
เออ <laughs> Det klart. Vad jättegod är gott. Köra spårvagn, jag spring spring kan inte se.
Kör inte.
<laughs> Kör inte. โอ้ <laughs> Bara mera bordet. โอ้ย vad jättefin. Alla mat, alla mat. <laughs> Mycket good. อ๋อ <laughs> Ja, det var jättebra. โอ้ย regn imorgon regn komma inte idag.
Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det.
มื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนก็สะแนนค่ะพี่น้อง <laughs> โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง มากินร่วมวงนำหมู่นำพวกนำเพื่อนนำฝูง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตานำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ อันนี้ของผู้ใดยังขอรออยู่นี่ นี่ โซเด้เออโอ้ไม่
Det är bara majs.
ไม่
Titta.
ไม่
Vi tar bara majs idag.
เออ ว่า jättefin.
Ja, jättefina majs är det.
โอ้ det var tänka jag saknar i Thailand.
Det sa jag inte.
Kötta mig โอ้ย vad jättefin. เออ Papaya också. อืม
Alltså.
เออ
Du kan lägga dem så så att de inte
Alltså att det inte rullar.
rullar.
Det var bra att det är roligt att det kom ändå. Jag trodde du sa att den skulle inte komma.
โอ้ Ja.
Ja.
Det bara bara snabbt Sven han prata
När kom ni hit då?
Sven han prata det kom komma ihop eh, fyra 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 han bara.
Men ni kom ändå.
<laughs>
Vilken tid kom?
เออ พี่น้องออกจากบ่อนกินข้าวแล้วมาพี่น้องเบิ่งเบิ่งหญ้าเอ้ยเบิ่งหญ้าตั๊กแตนยาจ๋าดูดอกไม้ขึ้นพี่น้องค่ะยอดใหญ่พุ่นน่ะสวยงามบ่พี่น้องว่า อืม อันนี้เพิ่นก็เป็นเป็นยาแล้วก็ดอกเพิ่นน่ะก็เอาซุปแป้งทอดก็แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง ยอดเพิ่นคือกันเฮาไปซุปแป้งทอดก็แซ่บกรอบ หอมค่ะพี่น้องหอมดอกเพิ่นก็หอมหอม นี่ก็แม่นค่ะพี่น้องยายจ๋าปลูกไว้ทุกหม้องโตซะนี่เกียนมันมากัดมากิน นี่ค่ะพี่น้อง มานี่ยอดเป็นกูดๆงอๆเป็นจั่งใดบุปีนี้ เดี๋ยวสิเอาแนวมาพ่นมันอยู่ นี่ก้าผักอันกาดหินกำลังสิขึ้นพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปฝุ่นมาใส่จักหน่อย พี่น้องคะถั่วข้าวก่ำถั่วดำเพิ่นจะเป็นยอดเป็นดอกเป็นหมาก ปีนี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยงามเป็นต้นเป็นเคียเป็นอันนี้ก็บ่ค่อยงามค่ะพี่น้อง ดกอยู่เป็นดอกหลายเป็นดกอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิเอาอันฮอร์โมนมาฉีดให้เพิ่นจักหน่อยก่อน นี่ค่ะพี่น้องคะนี่หมากก็สิพอได้ตำแล้วเด้ค่ะพี่น้อง กินผู้เดียวเนาะสี่หมากห้าหมากก็ตำได้แล้วเนาะพี่น้องคะเนาะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็ผักกุยช่ายค่ะพี่น้องคะอืม นี่ ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกริ๊งๆให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ